ติดจอหรือว่าสังคมก้มหน้านะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เกิดพฤติกรรมเมินเฉยต่อคนรอบข้าง ซึ่งปัญหานี้มีผลกระทบต่อสถาบันครอบครัวโดยตรงค่ะ จิตแพทย์จึงแนะนำว่าควรใช้เครื่องมือสื่อสารแต่พอดี เพื่อความสมดุลกันของโลกออนไลน์ แล้วก็โลกแห่งความเป็นจริง ติดตามจากรายงานค่ะ
เทคโนโลยีของโทรศัพท์มือถือที่ตอบสนองความต้องการของชีวิตผู้คนในปัจจุบัน และสามารถทำอะไรได้อย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะเรื่องของการติดต่อสื่อสารกลายเป็นจุดดึงดูดความสนใจ ให้อยู่กับหน้าจอโทรศัพท์หรือเครื่องมือสื่อสารอื่นๆได้ตลอดเวลา พฤติกรรมเช่นนี้ถูกเรียกว่าสังคมก้มหน้า เพราะต้องก้มลงไปดูอย่างไม่มีทางเลือก แม้การอยู่กับหน้าจอเพื่อการติดต่อสื่อสารเช่นนี้ จะทำให้คนที่อยู่ไกลได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น แต่กลับเป็นพฤติกรรมที่สร้างความห่างไกลให้กับคนที่อยู่ใกล้ชิด โดยเฉพาะกับคนในครอบครัว เพราะทำให้การพูดคุยแบบเผชิญหน้า ที่ถือเป็นเรื่องสำคัญกลายเป็นการพูดคุยผ่านตัวหนังสือ ด้วยข้อความทางสื่อออนไลน์
ตอนนี้เนี่ยถือว่าสิ่งแวดล้อมของสมัยปัจจุบันคอมพิวเตอร์หรือว่าสมาร์ทโฟนต่างๆ หรือโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งแวดล้อมหนึ่งที่เราอาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ ไม่ว่าเราจะอยู่ในเมืองในชนบทต่างๆเนี่ยตอนนี้เนี่ยคลื่นทุกอย่างมันไปถึงกันได้ ถือว่าให้เป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่เป็นปกติในยุคของสังคมโซเชียลมีเดียปัจจุบัน แต่ให้ใช้ในปริมาณที่พอเหมาะพอดีนะคะ ถ้าเมื่อไหร่เราใช้ในปริมาณที่พอเหมาะพอดีนะคะ แล้วก็เมื่อไหร่ เราเห็นคนอื่นนะคะ ในการที่จะรู้สึกว่าเอ๊ะเขาอยู่ในวงของตรงนี้มากเกินไปนะคะ ในการกระตุ้นเตือนให้คนให้กลับมาอยู่ในชีวิตของความเป็นจริงบ้างนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้เกิดความพอดี แล้วก็ใช้โซเชียลมีเดียให้เป็นประโยชน์ในชีวิตประจำวันค่ะ
จิตแพทย์วิเคราะห์ว่าพฤติกรรมเช่นนี้เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ เป็นภาวะติดจอจะควบคู่มากับพฤติกรรม phubbing หรือการเมินเฉยต่อคนรอบข้าง หรืออยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ควรใช้โทรศัพท์มือถือ แต่กลับใช้เวลานั้นๆ โดยไม่สนใจในการสนทนาหรือปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากเราใช้โทรศัพท์มือถือในสถานการณ์ที่ทำให้บุคคลที่อยู่ด้วยกันในขณะนั้นรู้สึกไม่ดี ก็เรียกได้ว่าเป็นพฤติกรรม phubbing โทรศัพท์มือถือเป็นการเรียนรู้ที่เปลี่ยนวิถีการใช้ชีวิตของคนไปตามช่วงเวลา ทุกอย่างที่เปลี่ยนแปลงมีทั้งด้านที่เป็นประโยชน์และด้านที่อาจส่งผลกระทบ ผู้ใช้ต้องระมัดระวังผลกระทบที่จะเกิดขึ้น การดูแลหรือควบคุมตัวเองได้ถือว่าดีที่สุด ไม่ต้องให้ใครมากำกับหรือออกกฎระเบียบ โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ต้องใช้เพื่อพัฒนาทักษะ เพราะต่อไปต้องอยู่กับเทคโนโลยีนี้ จึงต้องเรียนรู้ที่จะใช้งานและควบคุมมันให้ได้ อย่าให้เทคโนโลยีมาครอบงำ